สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะพาเลาะพากินจ้า โตโต้กำลังจะออกไปข้างนอกเด้อจ้าพี่น้องขาเตรียมพร้อมแล้วค่ะหมวกอีโม่งผ้าพันคอเสื้อคลุม เสื้อ 2-3 ตัวค่ะวันนี้ข้างนอกอากาศ1 หรือ 2 องศานี่แหละค่ะเดี๋ยวโตโต้จะพาไปเลาะที่ไหนค่อยติดตามรับชมนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะผ้าปิดจมูกของเราค่ะถึงจะล็อกดาวน์เราก็เตรียมพร้อมค่ะ ไปค่ะไปเดินกับโตโต้เลยค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เย็นชื่นใจมากเด้อค่ะพี่น้องค่ะอากาศ1 องศา2 องศา วัน2 วันได้ยินว่าหิมะอาจจะลงไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่าเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามันเย็นติดต่อกัน1 ถึง 2 ถึง 3 องศา 4-5 วันมันถึงจะลงนะคะ บรรยากาศเงียบเหงานะคะวันนี้ค่ะอากาศก็ไม่สว่างเท่าไหร่ค่ะแต่โชคดีว่ามีตลาดนัดแต่ตลาดนัดกับโตโต้เลยเด้อค่ะ คนขอ วันนี้มีตลาดนัดนะคะเดี๋ยวจะพาไปเดินตลาดนัดกันค่ะ จักรยานไม่เยอะเท่าไหร่แสดงว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ คนขาไปกับโตโต้เลยค่ะ ตายแล้วตลาดนัดมีนิดเดียวเองนะคะช่วงล็อกดาวน์ด้วยและช่วงใกล้จะถึงปีใหม่ด้วยคนเขาหยุดงานกันยาวค่ะ ปกติลานนี้ตลาดนัดจะเต็มหมดเลยนะคะ ถือว่าเงียบมากเป็นตลาดนัดเล็กมากค่ะขายของกินอยู่แค่ ไม่ถึง10 เจ้าได้นะคะทุกคนค่ะเอา ว่ากันไปเนาะค่ะขายอะไรอยู่ พวกร้านขายผักนะคะ นี่ค่ะร้านผลไม้ประจำกันนะคะทุกคนค่ะ ร้านผลไม้ประจำกันค่ะ โอ้ยผู้ชายขายผลไม้เขาบอกว่าเขาเห็นช่อง YouTube แล้วด้วยเขาดูตลอดค่ะทุกคนค่ะ ร้านผลไม้ประจำกัน ร้านนี้แฟนซื้อกันมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวซื้อของแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ผลไม้เขา Ik maak I YouTube.
Oké.
Ja. Maar mensen vroeg nog niet duizend, maar ongeveer 400, 500 mensen.
Oké.
Van mijn eigen land, hè?
Van eigen land, ja.
Nee, van mijn eigen land, Thailand.
Thailand?
Ja.
Zo. Ja, is leuk man. Ja, wat is de wereld dan in één keer zo kleiner, hè?
Ja. Nu beter internet kan gemakkelijk voor iedereen, hè?
Hartstikke leuk, joh. Super.
ของขายบ่หลายมีแต่นกล่ะครับพี่น้องหลายค่ะค่ะนกพิราบ อพยพมาอยู่เมืองนอกหมดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะนกพิราบตรงสวนตรงสนามหลวงบ้านเรานะคะ มาอยู่ลานกลางเมืองทางประเทศเนเธอร์แลนด์หมดแล้วนะคะนกขา อากาศเย็นหนาวมากเย็นมือค่ะเด้อพี่น้องค่ะวันนี้ค่ะ ลานกลางเมืองEnschedeประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะซื้อของร้านไหนก็ทั้งขอบคุณทั้งอวยพรปีใหม่ให้กันนะคะทุกคนขาทั้งอวยพรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กันค่ะทางนี้จะเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ พ่อค้าแม่ค้าอวยพรปีใหม่ให้กันตลอดด้วยค่ะ เพิ่งเคยเห็นตลาดนัดโล่งมากก็วันนี้แหละค่ะพ่อค้าแม่ค้ามาน้อยมากค่ะ เนี่ยมาไม่ถึง10เจ้าเลยเด้อค่ะพี่น้องขา แต่ยังดีที่มีผักเจ้าหนึ่งผลไม้เจ้าสองเจ้ามี ขายปลาสดขายไก่อยู่เจ้าหนึ่งนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ เหลือแค่นี้แหละค่ะตลาดนัด วันนี้นะคะ ธรรมดาลานนี้เต็มหมดนะคะวันเสาร์กับวันอังคารค่ะ ใกล้เทศกาลคนเขาหยุดกันยาวแล้วครับพี่น้องขาอีกอย่างหนึ่งมันช่วงล็อกดาวน์ด้วยนะฮะ โอ้นกเอ้ยนกเอ้ยนกเอ้ย นกเยอะมากนะคะนกพิราบล่ะค่ะ อ้าวบินกลับมาแล้วค่ะ นกเยอะแยะเลยนะฮะ คนก็มารอซื้อปลากันครับมีปลาเจ้าเดียวครับวันนี้มารอปลาทอดกันเป็นแถบเป็นแถวเลยนะคะ จักรยานไม่เยอะก็แสดงว่าคนมาตลาดนัดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะทุกคนค่ะ เงียบเหมือนกันค่ะ ถนนที่มาจากประเทศเยอรมนีนะคะ และถนนเส้นนี้ก็ไปเยอรมันเพียง9 กิโลเมตรเองค่ะทุกคนค่ะ ต้นไม้ไม่มีใบก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน ถนนเชื่อมต่อระหว่างประเทศกลางเมืองโตโต้นี่แหละค่ะ ส่วนทางนี้ก็ที่จอดรถจักรยานวันนี้น้อยมากแสดงว่าคนมาเมืองมากนะคะ แสดงว่าคนมีมาเมืองน้อยมากค่ะลาไปก่อนนะจ๊ะ จ้าสำหรับคลิปเดินตลาดนัดกับโตโต้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีปีใหม่ที่จะมาถึงกันด้วยทุกคนค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะทุกๆคน